สวัสดีครับอัดต่อรอบสาม เอ่อ หลังจากได้เบอร์โทรไปแล้วแล้วก็ บอกสเปคไปแล้วว่าอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี และถ้าใครอายุ มากกว่า สามสิบห้า ปีถึง หกสิบ ปี ก็ติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะจนหรือไม่ว่าจะรวย คนจนก็เข้ามาได้คนรวยก็เข้ามาได้ คนที่มีปัญหาในชีวิตก็เข้ามาได้ คนที่ เดี๋ยวขอย้ายแสงมันส่องหน้า คนคนที่ ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิต เข้ามาได้นะครับโทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับ ดี แท็ก ผมใช้ซิม ดี แท็ก นะครับ ใคร อยากจะ แบบว่าใครอยาก จะมีคนที่จะช่วยเหลือ ท่านนะครับ คนที่ช่วยเหลือคุณนะครับแต่ว่า ไม่รู้จะไปพึ่งใครอ่ะ คือมาพึ่งผมนะครับ คือผมก็ไม่ได้มีอำนาจผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสอะไรนะครับ แต่เมื่อเรา มีความคิดที่ว่า เราอยากได้สักคนหนึ่ง มาช่วยเหลือ อยากได้ใครสักคนหนึ่งปรึกษาแล้วก็ จะใช้ชีวิตยังไงที่เรายัง เหลืออยู่ ไปจนถึงวันตายนี่นะครับ คือเราจะทำยังไงจะปลดปล่อยจิตที่อยู่ในร่างกายของเรายังไง ให้มันเป็นอิสระ แล้วก็แก่เจ็บตาย อย่าง สบายใจแล้วก็อยู่แบบ ไร้กังวล ถ้ามีกังวลก็ขอให้มีน้อยที่สุดนี่ครับ ก็ขอให้เป็นผมแล้วกัน ผมจะ รับหน้าที่นี้ ขจัดเอง แต่ก็ ไม่รู้ว่า คนที่มาฟังคนที่เข้ามาฟังเข้ามาดูเนี่ย กว่าจะ ถูกใจกว่าจะ กว่าจะเห็นด้วยกว่าจะ กล้าโทรมา ใช้เวลานะครับ แต่ถ้าจะโทรมาปุ๊บก็ขอ ไอ ดี ไลน์ ขอ เมม เมมเบอร์ เมมไลน์ไว้นะครับคุยกันทางไลน์ครับจะประหยัดนะครับ ถ้าผม เอา หนึ่งพัน ก่อนนะครับผมจะพูดแนวแนวทางว่าแต่เป้าหมายผมสามสิบห้าล้านคนนะครับแต่คงเป็นไปได้ยากในชาตินี้ แต่ถ้ามันจะเป็นไปได้ก็ ก็อยู่ที่ทุกคนนะครับ ผมคิดไว้ว่าประชากรมีประมาณเจ็ดสิบล้าน แต่ความรู้ที่ผมมีก็ประมาณหกสิบเจ็ดล้านบางทีก็หกสิบแปดล้าน มัน ขึ้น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 ลงลง <coughs> แต่ผมคิดให้เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ <coughs> ปัดเศษไปเป็นเจ็ดสิบล้านนะครับ แล้วก็เป้าหมายสูงสุดคือสามสิบห้าล้าน คนนะครับ สมมติคนที่เป็น เอฟ ซี ผมสามสิบห้าล้านคน เอฟ ซี ที่กด Subscribe ผม เอฟ ซี ที่กด Subscribe ให้ผมเนี่ย ผมก็จะทำให้เขา สมมุติถ้าผมมี เอฟ ซี หนึ่งล้านคนเนี่ย ผมก็จะสอนให้ทุกคนมี เอฟ ซี หนึ่งล้าน เท่ากับผม คือหนึ่งล้าน Subscribe เหมือนกันนะครับ คือต้องขยันทำนะครับ ถ้า